เอาละครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่น Free Fire นะครับเป็น Free Fire part ที่2นะครับเพราะว่าเราเล่นไป part ที่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมอยู่ที่169ดาวนะครับ ผมขอจะไม่เปิดเสียงนะครับเพราะรอบที่แล้วโดนลิขสิทธิ์ครับแต่ไม่เบาแต่เบาครับเขาไม่แจ้งอะไรผม ตอนนี้นะครับ Master 17,000 อันดับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่190ดาวนะครับเนี่ย190ดาวตอนนี้มันอยู่ที่167นะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ97นี่คืออะไรมันก็ไม่รู้เหมือนกันครับเอ้ยมันเสียงมันดังไหมครับ boost ไมค์อ่ะ เดี๋ยว boost ไมค์ไปนึงนะครับ boost ไมค์ไงวะ boost ไม่เป็นอ่ะ boost ไงเอ่ย ผม boost ไม่เป็นอ่ะช่างมันเถอะแค่นี้ก็พอ นี่ครับเราจะมาเล่นต่อนะครับเซต skill ผมก็ใช้เป็นประมาณนี้ก็ได้ครับหรือจะเล่นเป็น snipe เล่นเป็น snipe ก็ได้ไม่อยากใช้สเปคอะไรเยอะครับเดี๋ยวปวดกระบาลเอาไปเราไปลุยกันเลยครับสำหรับ rank ต่อไป เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น ROV นะครับเปิด Free Fire ละ หรือเปล่า ไปลุยกันเลยเดี๋ยวผมขอปิด ไอ้ปัดตัดไปนึงครับเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะครับ
มึงจะกินหรือมึงจะไม่กินไม่มึงไม่กินกูผิดเลยนะ
ได้แล้วครับไม่กินไม่กิน ไม่กินได้ไหมจ๊ะ
ฮัลโหลกูอุตส่าห์ปอกให้เสร็จขนาดนี้แล้วต้องกินบ้าง
ไม่กินไม่กินไปไปไป
กินเถอะ
เอาไปแช่ก่อนแล้วค่อยกิน
ฮะ
เอาไปแช่กิน
ก่อนที่จะแช่มันจะเสร็จที่หมด
เอาไปแช่
ไม่มีอะนะ
ไม่อยากกิน มันสีหวานคอครับ ได้เลยไปเลย มา
มีวิตามินซีสูง
ครับ เดี๋ยวกินก็ได้วางไว้นั่นน่ะ
ไปที่จุดเสบียง
ไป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  ไปกินทำอะไรก็ทำไปสิ มาจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามฝั่งนี้อ่ะลืมดู skill ตัวเองไม่ใช่ skill จู จังหวะนี้นะครับ วู้วู้ โอ้ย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 ขอสู้ฝั่งข้าม จัดการเก็บต้นขาวเลยวู้ เพื่อนช่วยผมด้วยครับพี่ พี่อย่าทำเอ้ยเพื่อนฝากเขามัน เป็นไงครับผมขอตัดเสียงเกมที่เปิดในคอมก่อนนะครับ เสียงค่อนข้างดังนะ ปิดเสียงดีกว่าจะได้อรรถรสนะครับในการเล่นนะ เฮ้ยเพื่อนเก็บหมดเฉย
ขอบคุณนะ
โอ้มีเยอะอยู่แล้ว เวท แป๊บนึงนะครับขออภัยแป๊บนึงนะครับผมกำลังทำการปลูกสวนครับ <laughs> กำลังปลูกสวนนะครับแป๊บนึงครับ ขึ้นช้ามากเลยอะคอนผมว่า ใช่ไม่ขึ้นอ่ะเก็บไว้ก่อนกัน อ้าวออโรร่าหมดแล้ว เสียดาย นะครับตอนนี้ครับผมก็ซื้อมาเป็น Desert ครับที่จะมาเล่นนะ กระโดดปั๊บ ผมลืมบอกครับ ตอนนี้คือมันไม่กระตุกไม่อะไรทั้งนั้นเลยครับทำให้ เกิดการอรรถรสเล่นที่ดีมากครับผมบอกเลยอันนี้จะเป็นประสิทธิภาพฝีมือผมที่แท้จริงครับ ปกติผมอัดคลิปนะครับ แล้วมันจะแบบแหลกนะครับ มันจะแหลกมากนะ เดี๋ยวรอมีผู้ติดตามสัก100 คนนั่นแหละผมเล่นไปด้วยเปิดหน้าไปด้วยแบบช่องดังๆเลย เพื่อ ไม่ทัน ม้วนไม่ทันนะพี่ พี่จ๋าหมูมันไม่ทัน ตายเลย อิว หมา เอาหมาเข้ามา
พบศัตรูแล้ว
โอเค อ่ะ เข้าหมดแล้วเหรอสเนล ตอนนี้เพื่อนผมก็อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยสกอร์มันน่าเกลียดเกินไปครับ ผมไม่อยากเปิดให้ทุกคนดูนะครับ สกอร์ผมตอนนี้มันน่าเกลียดมากนะครับ สกอร์โคตรต่ำเตี้ยเตี้ยเล่เล่ลาลาลาบิลาลาลาบินนะ คือสกอร์มันทุเรศครับ อย่าไปมองครับ ดูสกอร์ครับ279เน่าจัดสกอร์ผม <laughs> สกอร์คือเน่ามาก ไม่พอซื้อ snipe ก็จะซื้อ snipe นิดหน่อยเนาะเกม เล่นซองใหม่ก็ได้ ไปดูครับที่ผมโมไว้ครับ อันที่แล้วครับถ้าเกิดเป็นซองใหม่นี่อาจจะปาดหมูนะ ถึงแม้ skin เราจะไม่เหมาะครับแต่เดี๋ยวรอดู เพราะว่ามันไม่ lag มันไม่ร้อน มันไม่อะไรทั้งนั้นนะครับทำให้อัตราการเล่นของเรามันเต็มร้อยนะครับ แต่แลกกับคุณภาพโทรศัพท์ที่คุณภาพคลิปที่ไม่ดีนะครับ คลิปผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เพื่อนเบรกไอวอลผมได้นะมัน บังอ่ะเพื่อน โอ้โหเอ้ยพี่ เพื่อนผมไม่น่าบังผมเลยเนี่ย ขอเมมนิดนึงครับ เมมก่อน เมมก่อน สกอร์มันทุเรศเกิน มันแรงอ่ะ คือผมโผล่ไม่ได้เลยอะ เพื่อนผมเกือบหลับ อย่าทำผมพี่อย่าทำผมเลย พี่อย่าทำผมเลยพี่ พี่เขาซัดผมร่วง เลยอ่ะฟันหลุดเลยอ่ะ ไม่อยากอยู่แล้วไม่อยากสู้แล้ว ไม่มีเงินสักบาทเลย มาเอาใหม่ครับ แพ้เราอย่า ท้อครับ แพ้เราอย่าท้อครับแต่เราตอนนี้เรากำลังเป็นหัวตารางหัวแถวนะครับ กำลังเป็นหัวแถวที่แท้ทรูครับหัวแถวเลยนะครับ หัวตารางอ่ะ หัวแถวที่จริงใจอ่ะครับ
ไปที่ airdrop ขอของหน่อย
เล่นไม่ออก หรือเปล่า ไม้บอกเดียวไม่รู้จะเก็บยังไง ก็ถ้าเจอไอ้พวกซองใหม่ยัดใกล้ๆก็ร่วงอ่ะ เพื่อนผมเด็ดเดี่ยวจัด ส้นเท้าขึ้นนะเพื่อน ส้นเท้าขึ้นนะเพื่อนมันมาแล้วเพื่อน เพื่อนเดี๋ยวเก็บของไม่หมดเพื่อนเดี๋ยวเราช่วยเก็บของ กลัวเก็บของไม่หมด อยู่มุมนี้แหละ ก็สบายบอกออกใจกูแล้ว ว่าแล้ว คือกูโดนยิงได้ไงอ่ะคือกูจะกลายเป็นตัวถ่วงนะเมื่อกี้ ขออภัยในคำหยาบ ขออภัยในคำหยาบครับขอโทษครับขอโทษครับ
เพิ่มความเร็วให้ทุกคนแล้ว
กินด้วยกัน ไม่รู้ครับ
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
ไม่รู้ครับไอ้สาก
ขอของหน่อย
มึงบอกถ้าไม่กินแค่นี้มันจะเย้ายวนใจเลย
ขอบคุณนะ
กินก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวก็กินอยู่ดี
ไปที่ airdrop ขอของหน่อย
ไอ้สมว่าอยู่ตรงกระแตเย่โอ้เย่ อย่างแรกครับ โอ้พี่ชายถ้าจะเล่นอยู่ซ้ายผมขนาดนี้นะพี่ผมก็ร่วงเลยครับพี่ แล้วมันจะซ้ำผมพี่ชาย กูตายอีกแล้ว ตายอีกแล้ว
Double kill.
กูตายอีกแล้วอ่ะ ก็เพื่อนผมแบกครับไม่เท่าไหร่ ฝั่งตรงข้ามอ่ะ ผมพูดจริง
ของหน่อย
ฝั่งตรงข้ามก็ไม่เท่าไหร่
นะ
เออ
ให้
นี่นะเพื่อนมีตังค์เยอะขอหน่อย
หน่อย อยู่นี่
เราจะมาโยนกัน
ขอบคุณนะ
เฮ้ยเอาสิโอ้
ขอบคุณนะขอของหน่อยขอบคุณนะ
ว่านะเพื่อนว่า ของสไนอยู่แม่งเลยจบดีครับพี่ เหมือนไอเกมที่ผมเก็บสีไปแล้วจะเล่นกับบอทหรือเปล่า ไปดูเกมนี้ดิทุเรศสภาพ แบบเป็นการเซตสระกับเซตสระ ที่จริงเล่นเป็นควายนะครับ ที่จริงผมเล่นเป็นควายครับ อันนี้อันนั้นยังปิงอยู่นะอันนั้นยังแหลกอยู่นะที่เก็บสีอ่ะ ไม่มีวอลเพื่อน
First blood.
อยู่ไหนวะ เออเอากดไม่ติด
Double kill.
จะโชว์แต่กาก เนี่ยสายา จะโชว์แต่กากโอ้ โอ
Double kill.
้ sorry เพื่อน ผมโคตรภาระเกมเนี้ย ภาระจัด ทำไมมันเน่าอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรียกมันมา ทำไม เราไม่เข็ดครับเราจะเล่นสไนคู่ต่อเราไม่เข็ด
ขอความเร็วให้ทุกคนแล้ว
เราไม่เข็ดครับเราไม่เข็ดเราไม่เข็ด ผมเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่อศรัทธาครับผมไม่เข็ดครับ พูดจริงครับผมไม่เข็ด คือผมก็จัด skill มาขนาดนี้คือถ้าเกิดมันไม่เล่นมันก็เสียของไหม พี่ถ้ามันโดดเข้าหลังผมก็หิวหน่อยนะพี่ สไนอยู่ในตำแหน่งที่อันตรายมาก จะระเบิดอะไรอ่ะ โอ้โห กูก็กลัวเพื่อนกูก็กลัวเพื่อน I see you I see you ระเบิดเวลา ระเบิดเวลาไม่อยู่เว้ยผมไม่อยู่เว้ย ผมไม่อยู่เว้ยผมไม่อยู่เว้ยเอ๊ะมาดิมาดิ มาเด้ามาเด้าอ่ะมาเด้าอ่ะมาเด้าอ่ะ มา คุยไม่มีใครหล่นสักคนเลย เขาเริ่มเปิดฉากยิงละ ผมว่าข้างบนน่าจะเป็นจุดที่อันตรายแล้วค่ะถ้าเกิดวงไปทางบนอ่ะ เราเสียเปรียบแต่ถ้าวงไปทางล่างเราได้เปรียบมากๆมากๆครับ ผมพูดจริงเราจะได้เปรียบมาก
First blood.
บันไลละไอ้เหี้ย มันดักข้างบนอะปาระเบิดได้
พบศัตรูแล้ว
อ้าว ผมยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยครับพี่ จบแล้วเหรอ ฮะ ฮะ คือ จบเร็วไปไหม ฮะมันจบเร็วไปไหม อือหือแบบ นะครับกดอีกเกมเมื่อกี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย มาครับเมื่อกี้ขอโทษนิดนึง มาเลทครับ มัวแต่ไปกินมังคุด ขอโทษขอโทษ เขาพูดอะไรกันนะครับ อะไรอ่ะ โอ้ มึงอยากเลย
First blood.
เนี่ยจะบอกว่าปิกปิกาเกียวมาสิกเบดิกิมันนายอ่ะ อุ้ยโอ เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่มาทำให้ใจฉันมันหวั่นมันไหว อ๋อ
Double kill. Triple kill.
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่มันทำให้ใจฉันมันหวั่นมันไหว <laughs> เธอโผล่มาจากไหนอะครับ เธอโผล่มาจากไหน เธอโผล่มาจากไหน เขาโผล่มาจากไหนอะ ว่าจะสร้างสอดปาฏิหาริย์ไง เก็บสี่โอ้โห สรุป โดนปาดหัวกลับบ่อ very good บอกเลยระดับผมเนี่ย
ช่วยด้วย
นักขี้โม้ระดับอันดับหนึ่ง
First blood. Double kill. Double kill.
เพื่อนศูนย์คิวเพื่อน เพื่อนแบบนี้เพื่อนศูนย์คิว
เอาหลง
ก็อยู่ข้างนอกไม่ใช่หรอ อยู่นานแล้ว
ให้พี่แบ่งไหมคะ
ไม่ต้องแบกครับ ปลดคิวแน่โดนปลดคิวแน่ โดนปาดคมไปดิ
First blood.
อย่าทำโบบี้อย่าตบ แตก วิ่ง ใครรอดด้วยนะใครรอดนะเมื่อกี้ ใครรอดอ่ะ ก็ปะ เอารู้มานี่
กิล cooldown อยู่
ไม่ต้อง
กิล cooldown อยู่
โอ้ย มึงกล้าลงไหมอ่ะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
Triple kill.
เออ
ฮาวหลงเล่นเกมโอ้ยลงไม่ได้
Very good เอาไงดี
นี่แหละคือมึงเคยเห็นหนัง
อุ้ย เด็กหัวร้อนเด็กหัวร้อนเด็กหัวร้อนกูก็เด็ก
เพิ่มความเร็วให้ทุกคนแล้ว
เออชิบหาย เหี้ยลืมซื้อปืน ลืมทุกอย่าง จำได้ทุกอย่างอยู่ไปซื้อปืน มันจะเกิดการประทะตรงนี้ครับ อยู่ที่ฝั่ง
First blood.
ยอง ฮี เสียง ความเป็นดี เออเพื่อนเก็บสี่โชว์ไป เออ เก็บสี่ไปเพื่อนเก็บสี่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 
Double kill. Triple kill.
เฮ้ยเพื่อนไม่เก็บสามแล้วว่ะหัวแคนยังเซ แต่ต้องพูดนะเมื่อกี้ให้พี่แบกนะครับไม่ต้องแบกแล้วแบกด้วยแบกด้วย เอาละเอาละ ปังปัง ใกล้ๆสี่แล้วเพื่อนความฝันแกไม่จริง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 ปัง ลาดทอยาดมเนี่ยถ้าเกิดแตกนะ
Double kill.
เฮ้ยเหมือนจะแตก เฮ้ย เหมือนจะแตก เฮ้ย
Triple kill.
ทำให้อย่างดี
จัดตารางเรียนด้วย
Very good.
กินน้ำเนี่ยน้ำมันนั่นยังไม่หมดแกะใหม่แล้วเนี่ย